เรื่องธรรมะเสียงลมในใจ ในป่าลึกทางภาคเหนือของไทย มีวัดป่าเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดภูผาล้อมเมฆ ซึ่งเป็นที่จำพรรษาของพระชราองค์หนึ่งนามว่าหลวงปู่เพียรพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาท่านจำพรรษาอยู่เพียงลำพังมาเกือบสิบพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมและฝึกฝนใจให้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง วันหนึ่งท่ามกลางสายลมเย็นของฤดูหนาวมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าภูริเดินทางมาเพื่อขออาศัยอยู่ที่วัดเพื่อศึกษาธรรมะเขาเป็นคนเมืองที่ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียงดังรถราความเร่งรีบ และหัวใจที่ไม่เคยสงบ ภูริได้พบหลวงปู่เพียรในศาลาไม้เก่าท่ามกลางความเงียบสงบของป่า หลวงปู่ครับทำอย่างไรใจจึงจะสงบผมลองทำสมาธิแล้วแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งฟุ้งซ่านครับ หลวงปู่ยิ้มอย่างเมตตาแล้วกล่าวว่า โยมลมพัดในป่าเงียบๆยังมีเสียงแล้วลมพัดในใจจะไม่มีได้อย่างไร คำพูดนั้นทำให้ภูริงุนงงอยู่ชั่วครู่ หลวงปู่จึงอธิบายต่อว่า ใจของเราเปรียบเสมือนป่าใหญ่ถ้ายังมีลมคือตัณหาความอยากความโกรธความกลัวก็ย่อมต้องมีเสียงเสียงของความฟุ้งซ่านนั้นเกิดจากเราไปสนใจมันหากโยมเฝ้าดูอย่างเฉยๆไม่เข้าไปยุ่งเสียงเหล่านั้นจะเงียบไปเอง คืนนั้นภูรินั่งสมาธิใต้ต้นโพใจยังสับสนและฟุ้งอยู่แต่เขาก็พยายามดูไม่ใช่ดึง ลมหายใจเข้าออกเสียงความคิดผุดขึ้นเขาไม่ดันไม่ไล่ เพียงรับรู้แล้วปล่อย เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาทีอยู่ดีๆความคิดเริ่มเบาบางลงใจเริ่มสงบ แม้จะยังไม่แน่นิ่งแต่ก็เหมือนมีแสงสว่างบางอย่างแทรกเข้ามา รุ่งเช้าภูริเดินมายังศาลาเห็นหลวงปู่นั่งสงบนิ่งอยู่ตามเดิม หลวงปู่ครับผมเริ่มเข้าใจแล้วครับลมในใจยังมีแต่ผมไม่วิ่งตามมันอีก หลวงปู่ยิ้ม ดีแล้วโยมธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัวอยู่กับลมในใจนี่แหละ หากเฝ้าดูมันทุกวันใจก็จะนิ่งเหมือนผืนน้ำลมพัดผ่านก็แค่ระลอกแต่ไม่ใช่พายุอีกต่อไป ภูริน้อมกราบท่านด้วยใจที่เริ่มพบคำตอบ ในป่าลึกไม่มีเสียงจราจรไม่มีเสียงโฆษณา มีเพียงเสียงลม และเสียงใจของตัวเอง ข้อคิดธรรมะ เสียงในใจไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่การไปเกาะเกี่ยวกับเสียงนั้นต่างหากที่ทำให้ทุกข์ หากเรารู้จักเฝ้าดูใจจะเป็นอิสระ